กันนะ ในเรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยมันมีอันนึงที่เรียกว่าการทำงานต่อเนื่องครับ อืม ซึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนเราใช้ชื่อว่าอะไรแต่ครูใช้ชื่อเบื้องต้นว่าการทำงานต่อเนื่องไปก่อนละกันนะครับ ลักษณะของการทำงานต่อเนื่องก็คือ เมื่อเราพิจารณาอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย งานมันยังไม่จบ งานมันยังไม่จบ ยกตัวอย่างเช่น โยนเหรียญ สามเหรียญเลยอะนะฮะโยนเหรียญสามเหรียญครั้งละเหรียญนะ ครั้งละอันนะครั้งละอันที่เกียจเขียนเหรียญนะโยนเหรียญสามเหรียญครั้งละอัน การโยนครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองและครั้งที่สามถูกปะมันต้องโยนสามครั้งใช่ไหม
ครับ
อ่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยโยนได้มีโอกาสเกิดอะไรได้บ้างครับ
ครับ สาม สามเหรียญครั้งละอัน
ใช่ครั้งละอันก็คือต้องโยนสามสามครั้งอะ โยนตรึกตรึกตรึกอย่างเงี้ย
ก็คือ ก็คือหัวก้อย
ไม่หัวก็ก้อยถูกป่ะ ครั้งที่สองอ่ะ
ก็หัวก้อย
ไม่หัวก็ก้อยแล้วครั้งสุดท้ายอ่ะ
ก็หัวก้อย
เออไม่หัวก็ก้อย อย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้เราเอา เหตุการณ์หรือว่าเอาสิ่งที่ว่ามันจะเกิดในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและครั้งที่สามมาคูณกันครับ จึงได้เป็นสองยกกำลังสามหรือแปดวิธี โอเคไหม อืม อันนี้เรียกว่าการทำงานต่อเนื่อง ความหมายก็คือโยนครั้งแรกเนี่ย งานยังไม่จบ เพราะโจทย์บอกว่าโยนสามเหรียญครั้งละอันก็ต้องโยนสามครั้งครั้งที่สอง งานก็ยังไม่จบก็ต้องโยนครั้งที่สาม งานถึงจะจบ โอเคไหมและเอาแต่ละวิธีเนี่ยมาคูณกัน นะฮะเอาแต่ละวิธีมาคูณกัน อันนี้แหละคือ เรื่องของ การทำงานแบบต่อเนื่อง งานต่อเนื่อง คูณกัน นะฮะใช้ได้กับทุกสิ่งเกือบทุกสิ่ง ในบทนี้นะในระดับชั้นม สาม อันนี้คือหัวใจของ เรื่องความน่าจะเป็น หรือว่าการสุ่มในระดับชั้นม สาม นะครับ คือต้องเข้าใจเรื่องการทำงานต่อเนื่อง ถ้างานมันยังไม่จบจะต้องมีงานต่อไปอีกคือคูณกันจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สองคูณสองคูณสองเนี่ยมันเกิดจากแผนภาพต้นไม้ครั้งที่หนึ่งไม่หัวก็ก้อย ถูกไหม ครั้งที่สองไม่หัวก็ก้อย ครั้งที่สามไม่หัวก็ก้อยเห็นไหมฮะ
ครับ
มันก็จะเป็นแปดครั้งพอดี แปดวิธีพอดี นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแรกเริ่มเลยเนี่ยในบทของ ความน่าจะเป็นหรือว่าในบทของการสุ่ม เนาะการสุ่มวิธีอะไรเงี้ยนะ หนึ่งเราเรียนเลือกเรื่องแผนภาพต้นไม้
ครับ
นะฮะ สองเราจะเรียนเรื่องงานต่อเนื่องเนี่ยแหละ แล้วในงานต่อเนื่องมันจะมีการแบ่งเป็นกรณี เหมือนอย่างในโจทย์ก่อนหน้านี้ที่เราเจอแล้ว คือถ้างานต่อเนื่องใช้วิธีคูณส่วนการแบ่งกรณีกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองใช้วิธีบวก นะฮะ เท่านี้ เท่านี้เลยใน ระดับชั้นม สาม มันถึงได้จบเร็วไง บทนี้มันถึงได้จบเร็วเพราะว่าเขาสอนนิดเดียวเขาสอนแค่นี้ โอเคไหม นะนะนะ ที่เหลือคือเดี๋ยวเราไปทำโจทย์แล้วเรามาดูกันว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องคูณเมื่อไหร่ที่เราจะต้องบวก แล้วแต่ละตัวเราจะนับยังไงเพราะว่าสถานการณ์ในการหยิบลูกบอลไม่ใส่คืนหยิบแล้วใส่คืนหยิบแล้วสีต่างกันหยิบแล้วลูกบอลมีลักษณะแตกต่างกันหรือเหมือนกันอย่างเงี้ย มัน คนละสถานการณ์อันนั้นคือเราต้องตีความละ โอเคไหม
ครับ
นะนะอ้าวล่ะ เพราะนั้นอันนี้คือหัวใจของ บทนี้แหละเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปทำโจทย์กันนะครับ